อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้ มาดูปันพูด หมูเนาะครับ ไอ้ล้มหมู นะล้มหมู อันนี้เตาที่จะย่าง อันนี้
ถ่ายรูปคนในที่เหรอ
ไอ้นี่มัน สิออกบ่
เออ
ครับไอ้นี่
มามามา
หัวหน้าเบี้ยว
หมูป่าหมูป่า
ครับ หมูป่าบ้านเรา นี่ครับ ตับไตไส้พุงอยู่นี่ นี่ครับ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ มีทั้งหมด คลิปนี้เราก็ไม่คนครับ ใครจะสั่ง 100 บาท 200 บาท 300 บาท 400 บาท 500 บาท ก็แบ่งกันไปเป็นกองเป็นกอง อย่างนี้นะครับ หนึ่งกอง หนึ่งกอง สองกอง สาม